ตอนนี้มีไปรษณีย์มาส่งของให้นะครับ คือยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่ได้ อะไรเลย คือเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ ก็ตอนนี้คือมาเช็คดูแล้ว กล่องมันโดนกรีดนะครับ โดนเหมือนโดนแกะมาก่อนนะครับ นี่ฮะ ยังครบทุกอย่าง แต่ มองดูเนี่ย เหมือนว่าเขาแกะดูก่อนหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้มาแฉหรืออะไรนะฮะ แค่สงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ดูขนาดกล่องฮะ ดูกล่อง ที่จริงกล่องมันต้อง ถ้ากล่องมันสมบูรณ์มันต้องเป็นแบบนี้ แต่มาดูฝั่งนี้ ดูกล่องฮะ ยับอย่างกระดาษโดนขยี้มาอย่างนั้นแหละครับ คืออยากจะให้เวลา พัสดุอะไรก็ตามที่มาส่ง กรุณา ช่วยรักษา แล้วก็ให้มันเป็นเหมือนที่เขาได้ทำแล้วก็ได้ส่งมา ให้สมบูรณ์เหมือนเดิม เผื่อเราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันเป็นอะไร เผื่อมันเป็นพวก ของเหลวหรืออะไรสักอย่าง อาจจะแตกได้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ